สองครับ ส่วนนี่ครับเขี้ยวเสน่ห์นะครับศิษย์ป๋าโซมาจากสระแก้วเหมือนกันวันนี้ดาร์บี้แมตช์เลยครับ
อ่า
สระแก้ว สูงหนึ่งร้อยของมีเดียทีวีนะครับส่วน ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมทาง ช่องบุญมาหกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ทางเพจวันธงชัยได้ครับแต่พอจบคู่นี้ทราบผลชูมือนะครับเราต้องขอลาแฟนๆที่ชมอยู่ทาง มีเดียทีวีช่องสี่สิบเก้าด้วยนะครับ
อืมยกแรกรุ่นใหญ่ร้อยสามสิบแปดปอนด์ นับน็อกมีไหม
คู่นี้อาจจะไม่ต้องพึ่งใบให้คะแนน
อ่า
แม่ดูครับเล่นของหนักเลยครับ
มวยรุ่นใหญ่สมัยนี้ก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วนะของหนักของแรงมัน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 โดนกันไปแต่ละตุ๊บแต่ละตับนี่มันเรียบร้อยเลยอ่ะ
ครับ ครับ
นะ
สักมาเหนียวดึบทั้งคู่ครับดูครับสักหน้าสักหลังหมดครับสักยันนะ
เหนียวหรือเปล่าเหนียวจริงหรือไม่
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าโดนศอกแล้วแตกหรือเปล่า
อืม
หรือว่ายืมตังค์แล้วไม่ให้ต้องดูว่าเหนียวเหนียวจริงหรือเปล่า
มันมีหลายเหนียวเนาะ
<laughs> อ่ากรรมการไพฑูรย์ทองอ่อนครับทำ
ยืมแล้วต้องให้นะสร้างความถูกต้องไว้
ครับ
อย่าไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ได้หรอกชีวิตคนเรา
ครับ
อะไรทุกอย่างมันต้องเน้นกันที่ความถูกต้องนะ
ใช่อย่างเมื่อสักครู่นี้ปัญหาข้างหลังผู้บรรยายเคลียร์จบใจจบเข้าใจผิดกัน
นะ เออ
อ่า
มันต้องมีเหตุมีผลดิต้องเข้าใจกันไม่ใช่ไม่
ครับ
ไม่ไม่เอาเหตุผลมาแล้วก็ตุ๊บตับกันก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเจออีกนะในเวทีเมืองกรุงอ่ะกรรมการไพฑูรย์ทองอ่อนครับผู้ชี้ขาดบนเวที
ไพฑูรย์น้อยแพ้อะไรนะวิทูลน้อยแพ้นัน
ครับ
กรรมการ กรรมการของเราวันนี้ก็มีทางด้านกรรมการสาพลภักดีคำก็มานะอดีตข้าราชการครูสพปสองนะ
ครับ
อยู่ที่พนัสนิคมเนี่ย
อ่า
ก็เป็นพี่ชายของวรศักดิ์ภักดีคำ
เป็นพี่ชายพี่โดง
ก็มาร่วมด้วยเออ
พี่โดงนี่ก็ประธานเทคนิคเวทีราชดำเนินนะครับ คนกันเองทั้งนั้นครับแวดวงเดียวกัน
เห็นหน้าเห็นตากันตลอดคนในวงการมวยนะ
ครับ
แล้วมีแฟนมวยมาถามกันแล้ว
ครับ
แล้วคุณปาวันทรงชัยที่จะจัดถ่ายทอดประจำเนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่วันไหนยังอาคุณจืดช่วยแจ้งให้แฟนทราบนิดนึงสิ
คือตอนนี้มีการพูดคุยกันไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็น่าจะประมาณกลางมีนา น่าจะลงตัวแล้วก็เริ่มดำเนินการถ่ายทอดสดได้ประมาณอาจจะก่อนสงกรานต์
อ้าวทีนี้แฟนมวยก็ถามแล้วจะเป็นวันไหนล่ะ
มี เจ็ดวันนี่เดี๋ยวใจเย็นๆนะได้ดูแน่ครับอาจจะ
ติดตามกันแล้วกันติดตามข่าวกันแล้วกัน
อาจจะเป็นวันจันทร์หรืออาจจะเป็นวันอาทิตย์วันพฤหัสเดี๋ยวดูครับอ่า
อ่ามาดูรุ่นใหญ่คู่นี้เดือดครับพริกไทยดำสจแปดริ้วสจต้อยอ่ะสจต้อย
อ่า เจ้าของพื้นที่ครับสสในพื้นที่อ่าชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์
เป้าเปี่ยมทรัพย์นะ นายกไก่อ่ะเป้าเปี่ยมทรัพย์เป็นนายกไก่
ครับ ท่านนายกก็ท่านกิติก็เป้าเปี่ยมทรัพย์
อ่า
พริกไทยดำมีนึกถึงสเต็กพริกไทยดำเลยครับผม
โอ้ อร่อย
อร่อย
แม่ดูครับพริกไทยดำขยับด้วยความมั่นใจ หนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ เขี้ยวเสน่ห์ ชื่อน่ากลัวนะ
อ่าอาจจะแบบประเภทรูปหล่อหรือเปล่าหรือว่า
ปึ๊บ ตัดล่าง
เสน่ห์ยังไง
ต่างฝ่ายต่างสับใครจะเหนียวกว่ากันแล้วครับ
ครับ
ดูกันมากยกมวยรุ่นใหญ่นี่อยู่ที่การฟิตซ้อม กินดีอยู่ดีซ้อมดีก็เอาไปครับชัยชนะ สมัยนี้ยุคนี้เรื่องชั้นไม่มีแล้วอะ
ครับ
อยู่ที่การฟิตซ้อม
ฉัน ฉันฉันเอาไว้วางของเดี๋ยวตามต่อครับชาติตราช้างนะครับแล้วก็บริษัทฮีโร่ไมซินฟาร์มาจำกัด ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับนะครับโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์นะครับแล้วก็ยาแก้ปวดเมื่อยตรากระเบนเน็บนะครับ เลือกกาแฟดีก็กาแฟภูมินะครับอัพอัพชัดทุกสัมผัส ชัดทุกความรู้สึกครับ
ดูครับ พยายามเจาะยางไปเรื่อยครับ พริกไทยดำ กลายเป็นมวยคู่ขี้เลยคู่นี้
ครับ ผมก็มองว่ามุมแดงนี่หน้าตาเหมือนใครนึกถึงมนัสชัยเกษสาริกาครับ
นี่ นะ โอ้โห
รูปร่างหน้าตาทรงเดียวกันเลยครับอดีตแชมป์ราชดำเนิน
อ่า
มองตั้งนานคล้ายๆกัน
ยึกยัก
อืม
ยึกยักขยับ ขวาทั้งคู่แต่ว่าช่วงชกของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ดีเหลือเกินนะ
ครับ
เขี้ยวเสน่ห์ชื่อดีด้วย ชื่อดีด้วยเขี้ยวเสน่ห์
ครับ รูปร่างดีครับรูปร่างดีด้วย
ต่อยแล้วจะดีหรือเปล่าอ่ะ
อ่า
แข้งขวาติดบัง ขยับขู่ไปเรื่อยครับพริกไทยดำเปี้ยงครับตัดล่างเจาะยางไปเรื่อยครับ นี่ในเกมในยกที่สองวงในไล่แขนไล่แล้วต้องตีถึงจะมีคะแนน
ครับนี่ครับ
ไล่แล้วไม่ตีเนี่ย
พอจับแล้วไม่ตีคู่ต่อสู้ก็ฉากออกมาได้ครับ
ครับ
นี่ครับก็ต้องดูว่าสั้นกว่าจะหาทางยังไงครับต้องมีหมัดเคาะไปก่อน
ไล่แขนได้ดีครับแต่ว่าตีไม่ได้
อืม
นี่เกมของพริกไทยดำ
ครับ เที่ยวเสน่ห์แกก็ยาวยาวแล้วแบบแหมมันต้องใช้ความยาวเป็นประโยชน์
ตั้งรับ ยึกยัก ยึกยักแข้งซ้ายหน้าเตะ กลายเป็นคู่ขี้เลยนะคุณผู้ชมมวยคู่นี้
นึกว่าจะโป้งโป้งโป้งแล้วหลับเลยไม่ใช่ซะแล้ว
อืม ไม่ละต้องต้องดูกันมากยกแล้วมาถึงตรงนี้ ดูแล้วเกมไม่น่าจะมีปัญหาน่าน่าจะครบยกด้วย
ครับ
บีบทำลายจังหวะ ยุบพริกไทยดำเปิดเกมเดินเข้าหาสิทธิ์ของสจต้อยแปดริ้ว ในเครือข่ายของนายกไก่
ครับ
กิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นี่ จับรถแข้งขวาเตะ เขี้ยวพยัก เขี้ยวเสน่ห์
อ่านี่พยายามไหมครับหักเหลี่ยมดันแทงซ้ายอ้าวโดนโดนโดนเจาะยางแล้วยังไง
อ่า แฟบหรือเปล่าแฟบหรือเปล่าอ่าแฟบหรือเปล่ายาง
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
แต่ว่าแข้งซ้ายหน้าคอยรบกวนตลอดนะเขี้ยวเสน่ห์
เอาเอาเอ้ยเอายังไงยังไง
เรียบร้อยแล้วมั้ง เพียงเดียวไม่นะกรรมการก็นับเลย
มันหล่นครับแม่
อ่าล้มทั้งยืนน่ะ
นับแปด
ล้มทั้งยืนเลย เอาละวินาทีทองฝังเพชรหรือเปล่า
อ้าวพริกไทยดำเผ็ดเผ็ดหน่อยเผ็ดเผ็ดหน่อยเอา
อ้าว ดู ดู ตอนนี้เผ็ดแล้วล่ะ ตอนนี้มันเผ็ดแล้วล่ะ
<laughs> เอาเอา
อ้าวดูจะเผ็ดตลอดหรือเปล่า จะเผ็ดตลอดหรือเปล่า
แม่ดูแล้วปิดล่างโดนบนปิดบนโดนล่างแน่ดูครับ
ยังยังระวังอยู่ยังยังระวังอยู่
นี่
ไล่แขนไล่แขนยังตีไม่ได้ ต้องเน้นที่หมัดอย่างเดียวแล้วตอนนี้พริกไทยดำ
ครับ ได้ไปหนึ่งนับนี่อุ่นใจขึ้นเยอะเลยครับ
อืม
แม่แต่อยากจะเก็บให้มันเร็วๆครับได้กลับบ้าน จะทำได้หรือเปล่าครับคำตอบอยู่ที่เขี้ยวเสน่ห์ครับ
ผีผามไม่ได้มวยรุ่นใหญ่พลาดพลั้งไปนี่มีสิทธิ์โดนคืนได้เหมือนกันนะครับหมดยกหมดยก นี่ เปี้ยงครับ ยังไม่ลงลูกนี้ยังไม่ลง
เดี๋ยวจะมีจุด
อะ
จุดเกิดเหตุตรงไหนดูครับนี่ครับ
นี่โอ้ทำลายจังหวะทำลายจังหวะ
นี่ครับต้น ต้นยก ไปยั่วเขาก่อนไง
เปี้ยง ลงลูกนี้เองนะ
<laughs> ไปยั่วเขาก่อนนะไปถีบ
ล้มทั้งยืนเลย
โอ้ไปถีบหน้าเขาอ่ะยกสามครับ
อ่ะ ว่าต่อครับเกมบนเวทีดูว่าเกมจะพลิกแปรผันหรือเปล่า หรือจะพลิกอยู่ในครัว อ่าดูครับ มวยได้นับก็ถือว่าเสียไปสองคะแนนแล้ว
ครับ แฟนมวยต้องจำให้ดีนะว่าน้ำเงินโดนนับยกสองนะ จำมันด้วยจำมันด้วย
เดินแล้วทีมงานสั่งเดินแล้วอย่านิ่งอย่ารอเฉยไม่ได้ครับ
ครับ
เขี้ยวเสน่ห์ มาถึงตรงนี้ต้องเน้นที่วงในครับ เกาะติดจะคิดตังหรือเปล่า ฮะ มวยโดนนับนี่จะมาเต้นมารอมาจ้องก็เจ๊งชัยแล้วครับ
ครับต้องเดินต้องเดิน เดินแล้วโดนหรือเปล่า เดินหรือว่าได้ สู้ได้ดีครับ
เน้นที่วงใน ไม่อาวุธที่ทำไปนี่ดูมันไม่ไม่ไม่ดูจะหยุดคู่ต่อสู้ไม่ได้นะ
ใช่ดูว่าจะเบาๆลงไปหน่อย ขณะที่พริกไทยดำก็พยายามจะคุมจังหวะครับ
เน้นที่หมัดเน้นที่หมัด แทงซ้าย ตีขวา เขี้ยวเสน่ห์ แต่ว่าแม่แก่งเหลือเกินนะ ไอ้เจ้าพริกไทยดำ โอ้โห หัก ลูดมาเน้นมาเด้งด้วยเข่า เอาเข้าไปตีไปตีมาวงในกับสู้ไม่ได้อีกนะ
โอ้นอกในครับจะชัยยาหรือเปล่า
เออ ฮะ เอาอาศัยหัวใจครับเดินเดินแทงด้วยซ้าย สวมหมวกกันหมัดตีติดในติดเชือก มวยที่ติดเชือกนี่ก็เหมือนกับว่า มีมีคนมาช่วยพยุงอีกคนหนึ่งอะมวยใช้หลังพิงเชือกเนี่ยนะ
<laughs> ใช่เขาเรียกว่าไม่ล้มง่ายๆแล้วกันมีเกี่ยวมีพิง
อ่า
อ่ะวืดเอ๊ยยังไงแกว่งแกว่งครับโดนแล้วแกว่งเตะเขาแต่ตัวเองแกว่ง อุ้ยโดนคายัดไส้คาขวางไว้
ตั้งกำแพงคาเฉยๆเลยนะครับทำไม่ได้
อืม
สาสายตาคอยโอ้ลำตัวเป้าใหญ่เล่นเป้าใหญ่ลำตัว เปี้ยงครับ แข้งขวาสาด ต่อยที่เป้าใหญ่ตลอดครับทนไหวหรือเปล่าอยู่หรือเปล่าลงหรือเปล่าลง
โอ้ ไม่น่ารอดเรียบร้อยครับ
ไม่รอด เรียบร้อย
จุกครับ
โอ
จุกด้วยเจ็บด้วย
้
อ่าเรียนท่านผู้ชมนะครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมทางที่ชมอยู่ทาง ช่องมีเดียทีวีนะครับเดี๋ยวก็ ติดตามก็ได้ทาง ช่องบุญมาแล้วก็ทางเพจวันทรงชัยนะครับเดี๋ยวชูมือเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นว่าพริกไทยดำ ชนะน็อกไปในยกที่สามครับ
โมเมนต์ดีๆ มีได้ไม่รู้จบ